สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิตำกุ้งห่อไปกินเที่ยงครับผม ตำใส่บักกอกแซ่บๆ ครับ ลงมือกันเลย ใส่กุ้งลงไป ง่ายๆ ครับ พริกป่น ข้าวคั่ว แป้งนัว แป้งนัวอยู่ไสเพิ่น พุ่น พุ่น เอามาให้เนี่ย น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง แป้งนัว จวดๆ เติบ บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่ น้ำปลา บักกอกครับ ใส่บักกอกจักสองหน่วย โอ้ สุกดีมาก บักกอกก็ได้ ใส่บักกอกหอมๆ จักสามหน่วย ยั่วครับบัดนี้ หอมแดงซอย ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ ผักแพวนำครับ ผักแพวบ่ต้องหั่นดอก ใส่เป็นใบไปเลย โคเล่ โคเล่ ไปหาเกี่ยวข้าวคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ห่อตำกุ้งไปกินเที่ยงพร้อม นี่ ไปกินข้าวเที่ยงนำบ่าวกึ่มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาพุ้นละ แต่กินบ่พี่น้อง เห็นบ่ น้ำลายไหล กินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ห่อไปกินอยู่ทุ่งนาพุ้นละ